สวัสดีค่ะมากินข้าวเหนียวหมูปิ้งกันเลยนะคะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวหมูปิ้งของเรานะคะ อร่อยมากๆอร่อยไม่มาก จะนุ่มๆนวลๆแล้วเราก็มีลำไยด้วยนะคะ อันนี้แหละค่ะเป็นพริก ขี้หนูนะคะ พริกนี่นะคะมันไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ อร่อยไหม เป็นคนชอบกินข้าวเหนียวไม่ต้องเยอะพอดีพอดี เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะ หมูเขาเรียกหมูปิ้งไม้ละ5 บาท 5 บาท นี่ค่ะ หมูปิ้งนี่กินกับข้าวได้จ้ะ ข้าว สมัยก่อนอะหมูปิ้งไม้ละ บาท เคยปิ้งขาย แม่ให้ขาย ข้าวเหนียวหมูป้า หมูปิ้ง กับข้าวเหนียวมะม่วง เราก็ขาย แต่แม่ค้าเขาบอกว่าแม่ค้าคนนี้ขายข้าวเหนียวแพงจัง ข้าวเหนียวมะม่วงมา10 ปีนะคะ มันก็ ต้องทำให้มัน นิดๆนะคะ จริงมันก็ไม่แพงเลยนะ คนสมัยนั้นอะ กิโลยังไม่ถึงสมัยนี้กิโลเป็นร้อยนะคะข้าวเหนียวมูนเนี่ย ข้าวเหนียวมูนนะคะกิโลเป็น100 บาท กินแป๊บเดียวก็หมดนี่กินผัก ข้าวเหนียวนะก้อนนิดนึงก็กินอิ่มแล้วค่ะ แค่เนี้ย เอาข้าวเหนียวน้อยๆหน่อยไม่ต้องเยอะ วันนี้อาหารเที่ยง3 นาที เที่ยง3 นาทีแล้ว ไม่เผ็ดจริงๆนะ อร่อย กินผักไปด้วยนะจ๊ะ เนื้อหมูนะคะไม่มัน บวบวันนี้จะอร่อยค่ะ มันจะกรอบ เผ็ด กินให้หมดเลยสองไม้นี้ หมดแล้วค่ะผัก กินเกลี้ยงผัก เหลือแต่เนื้อหมู ไปดูลำไยนะคะ ต้องกินผลไม้ไปด้วย ปีนี้ไม่ลำไยนะคะ เยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวขอใส่จานนี่นะคะไม่เป็นไรหรอก เยอะมากเลยนะคะปีนี้นะคะอันนี้หมูปิ้ง กินรวมๆไปค่ะแบบบ้านๆเรานะคะ หมูผักหมดกินหมดเรียบร้อย กินหมูให้หมดนะคะ ไม้เดียว5 บาท นี่แหละ บางคน ไปทำงานนะคะ ไม่ทานก็เนี่ยพวก หมูปิ้งนะคะมันเวลาไปนั่งกินข้าวมันจะสายอะเวลา ก็พกแบบนี้แหละค่ะเหมือนกับที่เราเคยทำงานอ่ะ นี่อันสุดท้ายแล้วนะคะนี่เป็นคือลำไยอะ อาหารเที่ยง 7 นาที บางคนเขาไลฟ์สดก็พูดเก่งเนาะ พูดแบบเราพูดเยอะไม่ได้ค่ะ คอมันจะแห้งแล้วมันจะไอ จะหมดแล้วนะคะจะลำไยใบใหญ่มาก ใบขนาดนี้ นึกว่าบวบนะคะมันเป็นพริก นึกว่าบวบนะคะ กลายเป็นพริกเห็นไหมคะเอ๊ะทำไมไม่เห็นนะคะเนี่ย เป็นพริก จะมองไม่เห็น เหลือแค่นี้แล้ว หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ลำไยนี่3 โล 3 โล 100นะคะ เหลือแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันและกันขอทุกท่าน จงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ ไปแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ